อ่ะก็ทักทายสำบายดีพี่น้องเฮาเบิดสุผู้สุคนเด้อมาพบมาพ้อกับบ่าวนำไชคนเก่าคนเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็คือมีคลิปมาฝากพี่ต้อนน้องเฮาคือเก่าเหมือนเดิม พอดีมีคนขอกันเข้ามาพี่น้องว่าให้รีวิวบ้านเจ้าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นบ้านสร้างใหม่ บ่าวนำไชก็เลยจัดให้บ่เคยขัดพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดนั้นเชิญพี่เชิญน้องเฮามารับชมกันเลย ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวนั้นพาพี่พาน้องเฮามาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศหน้าเรือนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือบ้านสร้างใหม่เนาะพี่น้อง ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวก็ถือว่าได้มาเยี่ยมยามบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ หลังจากเฮ็ดงานมาเป็นปีสองปีบ่ได้กลับบ้านเนาะ ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเราเบิ่งจักเล็กจักน้อยพอได้หอมปากหอมคอก็ถือว่า เนาะพอให้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะ อ่าโดยเฉพาะแล้วบ้านหลังนี้ก็สิสร้างเป็นบ้านไม้เนาะพี่น้องเฮ็ดแบบ บ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าเอง ความมักส่วนตัวเนาะก็เป็นคนมักบ้านไม้เฮ็ดพอดีพองามเฮ็ดส่ำพอดีอยู่เนาะเพราะว่าเงินเราบ่หลายเนาะ อ่าตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นมาเทิงหลังจาก อ่าน้องเราตอกไม้ใส่เสาขึ้นมาเนื่องจากบ่ทันเฮ็ดบันไดเนาะพี่น้องเพราะว่าเรือนบ่ทันขึ้นง่ายก็เลยบ่ทันฟ้าวเฮ็ดบันไดแต่ว่า ก็อยากขึ้นมาเบิ่งก็จำเป็นได้ตอกไม้ใส่เสาขึ้นมาเอาเนาะพี่น้องพาพี่พาน้องเราชมบรรยากาศหน้าเรือนจักเล็กจักน้อยพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนาบ้านพี่น้องใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเรานี่ล่ะพี่น้อง อ่าช่วงนี้ฝนก็อยากตกแหน่จักหน่อยบรรยากาศก็อยากดีดีพี่น้องบ่อนเชียร์หน้าเรือนนี่ก็ อยากได้เหล้าได้ได้เบียร์มาใส่จักหน่อยเบ้ยคือสิคักเนาะพี่น้องบ้านเราก็ได้เนาะ <laughs> ครับพี่น้องบางคนเราก็สิบ่เข้าใจว่าเชียร์คือหยังเนาะพี่น้องเชียร์ก็คือระเบียงหน้าบ้านเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็สิเข้าใจผิดว่าเออเชียร์มวยบ่หรือเชียร์บอลเชียร์แบบเดียวกันอันนั้นมันบ่แม่นเด้อพี่น้องบ้านเราก็ได้เนาะ <laughs> อ่ามีพี่น้องเราบางคนเพิ่นก็อยากรู้ว่าราคาบ้านหลังนี้เบิดหลายปานใดเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันตอบเด้อพี่น้องบ้านเราเพราะว่าเราก็ค่อยเฮ็ดมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็ เนื่องจากจำราคาก็สิบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องเราชมบรรยากาศข้างเรือนข้างชานจักเล็กจักน้อยเนาะเนื่องจากฝนตกรินๆปรอยๆพี่น้องอากาศเย็นเย็นเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าเรือนผู้ข้าก็เป็น ทั้งเรือนพี่เรือนน้องอันนี้แหละเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างใหม่คือกันแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเรือนปูนเนาะ อันนี้หลังบ้านก็สิเป็นหลังบ้านพี่บ้านน้องของข้าพเจ้าเองนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะอ่าบริเวณภายในก็สิบ่ทันเสร็จเรียบร้อยปานใดเด้อพี่น้องยังสิแก้ไขปรับปรุงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เนาะพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากทุนทรัพย์เรา บ่ค่อยเพียงพอปานใดเนาะพี่น้องบ้านเราก็ได้เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอยากลิ้นพันกันจักเล็กจักน้อยเนาะ <laughs> อ่า บ้านหลังนี้ก็สิสร้างมาประมาณปีกว่าๆนะพี่น้องเนาะ หลังจากเราถมดินแล้ว เราก็สั่งไม้มาเริ่มเฮ็ดเลยพี่น้อง เพราะว่าไม้บางอันนี่ก็สิบ่ทันแห้งปานใด หลังจากเราเฮ็ดประกอบเข้าแล้ว ไม้เพิ่นก็อยากเหี่ยวแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ต้องปรับปรุงกันอีกจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณภายในก็ที่จริงแล้วก็เป็นสองห้องนอน แต่ว่าข้าพเจ้าเลือกที่สิเฮ็ดเป็นห้องนอนเดียวเนาะ เพราะว่าอีกห้องหนึ่งเอาไว้รับแขกหรือว่าเอาไว้ต้อนรับแขกเนาะ บัดเทื่อทางพี่ทางน้องเราไผอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ ก็ถือว่าคันว่าคิดฮอดคิดถึงกันก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันได้เด้อพี่น้องบ้านเราก็ได้เนาะ บ้านข้าพเจ้าก็อยู่บ้านดอนขะเหมาเมืองโขงแขวงจำปาสัก อ่า สำหรับไผคิดฮอดคิดถึงหรือว่าอยากมาสร้างความรักความแพงเนาะ ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนำไชน้อยยินดีต้อนรับพี่น้องเราเบิดซุผู้ซุคน นี่พี่น้อง บริเวณหน้าบ้านของข้าพเจ้าก็สิประมาณนี้เนาะ ชมวิวทิวทัศน์ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเนาะ อ่า เนื่องจากบริเวณหน้าบ้านก็สิเป็นติดถนนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนใหญ่ของหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ติดถนนแขกไปไทมากะข้ามห้วยมาก็พ้อโป๊ะพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ้านใกล้ห้วยเนาะพี่น้องเนาะ เหนือข้างวัดมาน้อยหนึ่งพี่น้องของบ้านดอนขะเหมา อ่า คุ้มโพนเปื่อยเด้อพี่น้องเรา สำหรับไผอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ มากินข้าวกินปลา ไปพุ่นกินปลามาพี้กินข้าว เออ อยู่นี่กินเหล้าไปพุ่นกินปลาก็ได้เนาะพี่น้องบ้านเราเนาะ พอได้เว้าได้หัวกันจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> คันบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องบ้านเราก็ได้เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นข้าพเจ้าบ่าวนำไชก็สิขอเป็นกำลังใจให้กับทางพี่ทางน้องเราที่กำลังสู้การสู้งานอยู่ทางกรุงเทพชลบุรีเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางพี่ทางน้องเราหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ สู้สู้ไปนำกันเด้อพี่น้องเราจากใจแรงงานไกลบ้านเนาะ อ่า ที่เราสู้งานเราก็สู้เพื่อสิ่งนี้ล่ะพี่น้อง สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาบ้านเราคือเก่าพี่น้องเนาะ ไปอยู่ไสก็บ่มีความสุขส่ำบ้านเราดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามเทศกาล ยามเมือบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คันไผอยู่ใกล้กันก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันได้เด้อพี่น้อง บ่าวนำไชอยู่บ้านดอนขะเหมาเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะ เอ่อ ถ้ามาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ติดต่อทาง Facebook ได้เด้อ N U M C H A I พู้นภาษาอังกฤษพี่น้อง นำชัย ถ้าแม่นพี่น้องเรามาบ่าวนำไชก็สิฆ่าเป็ดน้อยสู่กินดอกเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจทางพี่ทางน้องเราที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดบักกะดิ่งไว้พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนำไชสู้ต่อไป ขอขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง